เราพบกันเราพบกันเราพบกันหัวใจฉันเต้นหวั่นไหว
คิดถึงเธอเรื่อยไป
ใฝ่ฝันละเมอ เธอช่างงามมีลายงามมีลายงามมีลายกว่าหญิงใดในโลกนี้ เป็นกุลสตรี ที่รักของข้า โอ้ความรักเอ่ยความรักเอ่ยความรักเอ่ย
ส่งสายตา
ความรัก
ส่งสายตาหวานหวาน
ใจฉัน
ลืมประจักษ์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 ว่ารักเธอจริงรักเธอจริงๆ โอ้โอ้ลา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  โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปู ดูสิดูหมูปลา กุ้งหอยปู ปลา เอามาในกุ้ง สามสี่กุ้งหอยปูปลา ว่ายไปมาในทะเล เมื่อเราเดินเที่ยวไป เราชายทะเล เราแสนฮาเฮ เราทะเลสุขใจ เมื่อตะวันตกดินตะวันตกดินตะวันตกดินเห็นเครื่องบินผ่านไป เราหอนทันใด ก็สีหอนทันใด สุขใจจริงๆ สุขใจจริงๆ ไก่ที่บ้านฉันมันพันได้ไพเราะดี โกคอลองคันดังเสียงลั่นทอละดี เอกเอกอีเอกเอกอีเอกเอกเอกอี โอกโอกอีโอกโอกอีโอกโอกโอกอีไก่แจ้ตายแล้ว ไก่แจ้ตายแล้ว มันจะไม่ขันอีก มันจะไม่ขันอีกคอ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 ดีคอคอดีคอคอดังคอคอดีคอดีคอคอดีคอคอดัง
ไก่ย่าง
ถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ไก่ย่างแมทริก ไก่ย่างแมทริก มันจะถูกยิงตาย มันจะถูกยิงตาย เฉียบไหล่ซ้าย เฉียวไหล่ขวา ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน สวัสดีค่ะ
ยังไม่จบค่ะมี
ค่ะ